สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
พูดคุยกันนะคะกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
คุณฐิภาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้โทรศัพท์มีปัญหานะครับเดี๋ยวกำลังติดต่อคุณฐิภากันเพื่อพูดคุยถึงทิศทางราคาทองคำนะครับถ้าหาก
ให้ให้คุณผู้ชมดูจากกราฟก่อนดีกว่าอาจจะดูอาจจะดูใจชื้นขึ้น
อ่านดูจากกราฟตอนนี้
เพราะว่าถ้าดูจากกราฟแล้วจะเห็นว่าราคาทองคำนั้นกลับมาที่ หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโลยกขึ้นทุกวัน
ครับ
ไฮสูงขึ้นทุกวัน แต่มาติดเอาวันนี้แหละ
วันนี้ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้า เหรียญสี่สิบสาม เซนต์เมื่อวานเนี่ยไฮอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญ เคยคุยกับ YLG หลายรอบบอกว่าถ้าเกิดว่าดูจากแนวต้านระยะสั้นเนี่ยก็ดูก่อนที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปด เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญ ถ้าเกิดทะลุแนวดังกล่าวไปได้เหล่านี้มีโอกาสไปทดสอบถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญเลยนะครับนี่คือทิศทางราคาทองคำนะครับแล้วก็ปัจจัยที่ความไม่ค่อยมั่นคงความไม่แน่นอนทางการเมืองปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในฝั่งของยุโรปนั้นก็อาจจะทำให้ราคาทองคำในช่วงนี้น่าจะเป็นที่พักพิงทางใจแล้วก็ที่พักพิงของแหล่งเงินร้อนเนี่ยได้พอสมควรทีเดียว
ไม่แน่
ทำไมฮะ
เพราะว่าถ้าดูจากดอลลาร์สหรัฐนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ดูจากค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นนะ
แล้ววันนี้เนี่ยแข็งค่ามากด้วย
ไม่ได้มากธรรมดาคุณสูงที่สุดในรอบตั้งแต่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งเลยล่ะ
ล่าสุด ยี่สิบเก้าบาทสามสิบสอง สตางค์นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวปัจจัยเหล่านี้จะเป็นอย่างไรพูดคุยกันตอนนี้อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วนะครับคุณฐิภาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณโสภาคุณพีรวัตรสวัสดีค่ะ
ไว้วางใจได้หรือยังครับราคาทองคำไต่ระดับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญณขณะนี้เป็นขาขึ้นชัดเจนหรือยังครับ
ค่ะ คือถ้าสามารถทะลุแนว หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นไปได้นะคะ เราก็จะเริ่มมองว่ากลับมาเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจน แต่ณตอนนี้เองก็ถือว่ายังอยู่ในกรอบอยู่ โดยที่กรอบวันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญจนถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญค่ะ และก็อย่างช่วงนี้เองนะคะ จะเห็นว่าทุกอย่างทำสถิติหมดเลย ก็จะเห็นได้ว่า เอส พี ดี อาร์ เองนะคะ ก็คือถือครองต่ำที่สุดในรอบ สิบเก้า เดือนด้วย ส่วนค่าเงินบาทก็แข็งค่าที่สุดในรอบ ยี่สิบแปด เดือน ก็จะเห็นได้ว่าปัจจัยหลายๆอย่างนี้ก็เข้ามากดดันตัวราคาทองคำสุดท้าย ตอนนี้เองทองคำเองก็ยังสามารถกลับมายืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญได้นะคะ แต่ถ้าเป็นในแง่ของการที่จะเข้ามาลงทุนระยะสั้น แนะนำนักลงทุนว่าใกล้ๆแนว หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญอาจจะมีแรง คอลเลกชันบ้างนะคะ อาจจะมีแรงเทขายทำกำไรลงมาบ้าง แต่ว่าการย่อตัวค่อนข้างจำกัดทีเดียวนะคะ อย่างวันนี้เราให้ไว้แค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญค่ะ
บรรยากาศแบบนี้ถึงแม้ว่าจะเห็นราคาทองคำค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาแต่ว่าพอมาดูค่าเงินบาทนักลงทุนก็บอกว่าเอ๊ะจะไว้วางใจได้แล้วหรือยังคำแนะนำจาก YLG ตอนนี้ประเมินยังไงบ้างครับ
ในในเรื่องของค่าเงินบาทเองเรามองว่าโอกาสที่เงินบาทจะยังแข็งค่าต่อมีค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้เองก็จะเห็นได้ว่าเทรนด์ของตัวเงินบาทเองตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงปัจจุบันก็ยังแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เรามองว่านโยบายการเงินของเราเองน่าจะดูแล้วในระยะใกล้ๆนี้น่าจะยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเองสถานการณ์ก็น่าจะยังเป็นสถานการณ์ที่กดดันทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นค่ะแต่ว่าในแง่ของการที่จะเข้ามาลงทุนในช่วงนี้ ถ้าจะเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นอาจจะลำบากสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าการเปิดสถานะ long position แต่ว่าตัวราคาทองคำปรับขึ้นไม่กี่เหรียญ เพราะอย่างวันนี้เองนะคะ upside ในในระยะสั้นเนี่ยเรามองแค่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญเท่านั้น แต่ว่าในเรื่องของค่าเงินบาทวันหนึ่งเนี่ย ตอนนี้แข็งค่าขึ้นมาเฉลี่ยวันละประมาณ สิบ จนถึงเกือบเกือบยี่สิบ สตางค์ได้ ซึ่งถือว่าค่อนข้างมาก แต่ว่าถ้าเป็นการที่จะเข้ามาเก็งในแง่ของระยะกลาง เรามองว่ายังเป็นไปได้อยู่ค่ะ
ก็คือวันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าเห็นกราฟเป็นขาขึ้นแบบนี้เนี่ย ใครที่เปิด long position ขาดทุนนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคือได้ในเรื่องของค่าเงินบาท เพราะเราลองเทียบราคาวันนี้กับเมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่ากลายเป็นว่าราคาวันนี้ที่เปิดใน Gold Future เอง ถือว่าเป็นในแง่ของการปรับตัวลดลง เพราะว่าในเรื่องของค่าเงินบาท หรือว่าอีกกลยุทธ์หนึ่งที่นักลงทุนสามารถทำได้ในช่วงนี้นะคะ คือรอจังหวะที่ขึ้นไปชนแถวแถวแนวต้าน แนวต้านแรกที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญ แล้วดูว่าผ่านไหม ซึ่งถ้าไม่ผ่านเนี่ยการย่อตัวอาจจะได้ย่อลงมาสักประมาณ สิบ เหรียญ คือแถวแนว หนึ่งพันหกร้อย จนถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คือแถวแถวแถวประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญ อาจจะเปิดสถานะ short position นะคะ แล้วก็รอปิดทำกำไร แต่ว่าก็ทำได้ค่อนข้างแคบทีเดียวค่ะ
ต้องลุ้นอะไรกับการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี อีกไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้เองนะคะ การประชุมใน เอฟ โอ เอ็ม ซี เองก็ถือว่าเป็น เป็นข่าวใหญ่ที่ ที่นักลงทุน เอ่อ ค่อนข้างจะติดตามทีเดียวนะคะ ก็คือจะมีถ้อยแถลงออกมาในวันพรุ่งนี้นะคะ ช่วงประมาณตีหนึ่งเอง ก็น่าจะส่ง เรามองว่าน่าจะส่งผลบวกกับตัวราคาทองคำนะคะ แต่ว่าดูอาจจะต้องมารอดูว่าจะสามารถทำให้ราคาทองคำทะลุแนว หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ได้ไหม แต่ถ้ายังไม่ได้ เชื่อว่าน่าจะยังวิ่งในกรอบระหว่างประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลายเป็นว่าใครที่เห็นราคาทองคำในตลาดโลกปรับตัวเพิ่มขึ้น อย่านิ่งนอนใจไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไปเปิด long position ไว้เนี่ย
ระยะสั้น upside มีน้อยแล้วแหละคุณนิพาบอก
คือดูอย่างนี้ปุ๊บเป็นใครใครก็เปิด long แต่ว่าอย่าลืมดูเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าเห็นราคาทองคำในตลาดโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นจริง
ครับ
แต่ว่าพอเป็นราคาเมื่อแปลงเป็นเงินบาทแล้ววันนี้ติดลบนะคะ ในส่วนของราคา spot เองลงมา หนึ่งร้อย บาท Gold Futures เองก็ปรับตัวลดลงมาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ J ลงมาตอนนี้ หนึ่งร้อย บาท ซีรีส์ M ลงมา เก้าสิบ บาท แล้วก็ซีรีส์ Q ลงมา เก้าสิบ บาท ก็ต้องเป็นกลยุทธ์ถือระยะกลางขึ้นไปสักนิดหนึ่ง เพราะว่า เอส พี ดี อาร์ เขาก็ไม่ไม่นิ่งนอนใจเหมือนกัน
ร้อยสามสิบ ตันที่ลดการถือครองทองคำแล้วก็ต่ำสุดในรอบ
ค่ะ
สิบเก้า เดือนด้วยนะครับสำหรับกองทุนดังกล่าวคุณผู้ชมครับพักเรื่องของราคาทองคำมาดูกันที่ดัชนีตลาดหุ้นกันบ้าง ก็ยังคงเป็นประจำที่เราสองคนมักจะได้คำถามจากนักลง